สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชม ทรงผมสกินเฮดเบอร์สามนะครับ ผมด้านบนอาจารย์วันดีตัดเบอร์สามนะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนทรงผมนะครับ ผมฟูนะครับ ผมหยิกอยากโศกนะครับ อากาศเปลี่ยน ขอเปลี่ยนทรงผมหน่อยครับ อากาศเริ่มร้อน อาจารย์วันดีตัดเบอร์สามนะครับ ตามลูกค้าสั่งนะครับ สกินเฮดเบอร์สามไว้จอนนะครับทำแบบไหนครับ สกินเฮดเบอร์สามไว้จอนกันจอนแหลมนะครับ ลูกค้าสั่งแบบนี้นะครับ ทำตามใจลูกค้านะครับ กันจอนแหลมด้านหลังกันปล่อยนะครับ มาชมกันนะครับ ข้างล่างไม่ได้ตัดไล่เฟดนะครับ ใช้เบอร์เดียวกันจบเลยนะครับ ตัดตามใจลูกค้านะครับ จะกันหน้าผาก กันจรนะครับ ดูวิธีจับปัตเตอร์เลียนนะครับท่าเดินนะครับ ช่วงจรนี้ก็ มุมปัตเตอร์เลียนก็เปรียบเสมือนปลายปากกานะครับ ค่อยๆวาดขึ้นนะครับ แล้วก็จิกลงมา ทำมือเบาๆนะครับ ปัตเตอร์เลียน ตัวกันขอบอาจารย์วันดีแนะนำใช้ตัวที่แต่งฟันชิดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำให้คมนะครับ เวลากันจะเห็นทรงชัดนะครับ ผมด้านหลังลูกค้ากันปล่อยนะครับ ไม่ต้องการกันตรงนะครับ กันปล่อยเป็นธรรมชาติ นะ ถ้าลูกค้าตัด ไว้จอน สกินเฮดไว้จอนเบอร์เดียวกันทั้งศีรษะนะครับ เบอร์สาม ก็จะกันแบบนี้แหละครับ วิธีกันจรกันหน้าผาก ก็จะเป็นทรงเลยนะครับ ด้านล่างไม่ต้องไล่เฟดนะครับ ตัดตามใจลูกค้า ก็ดูเรียบร้อย ก็ดูดีนะครับ พอกันหน้าผากแล้วก็ทรงก็จะสวยขึ้น มาชมกันนะครับ วิธีกันจอนแหลมนะครับ วาดขึ้นนะครับ มุมปัตเตอร์เลียนก็เปรียบเสมือนปลายปากกานะครับ ค่อยๆวาดขึ้นนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ ครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ มาชมกันนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์วันดีนะครับ ทรงนี้ก็ ไม่ยากนะครับ ตัดเบอร์เดียวกันทั้งศีรษะ ทรงก็จะเทตรงช่วงกันนะครับ เวลากันต้องเน้นๆหน่อยนะครับ ช่วงหน้าผากช่วงจร สวัสดีครับ สวัสดีครับ